เป็นดาราในช่อง White Channel ในละครนะครับโอ้แสดงเป็นสิบสิบเป็นร้อยเรื่องแล้วมั้งนะฮะเยอะมากนะครับ แต่ก็ไม่เคยแสดงภาพยนตร์เป็นจริงเป็นจังเลย ปรากฏว่าพอแสดงภาพยนตร์ครั้งแรก ก็ได้ประกบกับดารามืออาชีพ ไม่ว่าจะเป็นพี่แทนหรือว่าคุณเลก็ตามนะครับ รู้สึกยังไงบ้าง อยากรู้จังเลยว่าเขาคิดยังไงแล้วมาแสดงบทไม่ปกติด้วย
بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับก่อนอื่นเลยก่อนที่จะเข้าไปสู่ความรู้สึกของผมนะครับผมขอกล่าวคำว่าอัลฮัมดุลิลลาห์นะครับชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่ทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับ แล้วก็ผมขอ end credit และยกความดีความชอบให้กับทีมเบื้องหลังด้วยที่ใครหลายๆคนอาจจะไม่ได้เห็นพวกเขาเหล่านั้นนะครับภาพยนตร์เรื่องนี้ถูกสร้างขึ้นมาจากคนหลายๆคนจากแรงศรัทธาของคนหลายๆคนที่ไม่ได้อยู่ณที่นี้นะครับทีมงานทุกๆคนมาด้วยใจช่วยกันทำงานจนสำเร็จเป็นภาพยนตร์เรื่องนี้ผม ขอชื่นชมทีมงานทุกๆคนนะครับนอกจากนั้นขอขอบคุณพี่เต้ยขอบคุณ White Channel ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ให้โอกาสผมได้มีโอกาสมาแสดงภาพยนตร์เรื่องนี้ซึ่งเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของผมผมไม่ใช่นักแสดงนะครับก็ไม่เคยแสดงที่ไหนมาก่อนแต่ก็ให้โอกาสผมได้มาทำหน้าที่ตรงนี้ซึ่งเป็นหน้าที่และความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่มากสำหรับเด็กบ้านนอกเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่อยู่นราธิวาสแล้วต้องมาทำอะไรแบบนี้มันเป็นอะไรที่สุดยอดและยิ่งใหญ่สำหรับผมมากกดดันไหมครับกดดันมากเลยนะครับเพราะต้องมาแสดงกับ พี่เลพี่แทนซึ่งหลายๆคนในที่นี้ก็คงรู้อยู่แล้วว่าความสามารถในการแสดงของพวกเขาเป็นยังไง หลายๆอย่างนะครับที่ผมได้เรียนรู้จากกองถ่ายแต่มีสิ่งหนึ่งที่มันเป็นตะกอนความคิดให้กับผมและผมได้เรียนรู้มันและมันทำให้ชีวิตของผมเปลี่ยน จากณเวลานั้นจนถึงเวลานี้ไม่ใช่ชื่อเสียงครับไม่ใช่ความดังของผมผมไม่ได้ดังเลยนะครับผมแสดงเสร็จก็อาจจะมีคนรู้จักบ้างแต่มันไม่ใช่ที่สุดที่ทำให้ชีวิตของผมเปลี่ยนสิ่งหนึ่งที่มันทำให้ชีวิตของผมเปลี่ยนนั่นก็คือ ทุกๆการงานทุกๆบททดสอบทุกๆเรื่องราวที่เกิดขึ้นในภาพยนตร์เรื่องนี้ทุกคนร่วมแรงร่วมใจแรงศรัทธากว่าจะมาเป็นภาพยนตร์เรื่องนี้ทุกคนเหน็ดเหนื่อยเขียนบทแล้วเขียนบทอีกบางทีเขียนแล้วลบแล้วลบอีกกว่าจะมาเป็นภาพยนตร์เรื่องนี้ได้ผ่านกระบวนการผ่านอะไรหลายๆอย่างจนมาเป็นภาพยนตร์เรื่องนี้มันทำให้ผมเนี่ยได้คิดได้ว่า คนคนหนึ่งหรือผลงานชิ้นหนึ่งจะประสบความสำเร็จได้ไม่ใช่มาได้ง่ายๆจะต้องฟันฝ่าทุกอุปสรรคและอะไรหลายๆอย่างจนกว่าจะมาเป็นภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับผมจึงนำหลักการนั้นมาใช้กับชีวิตตอบหลังจากวันนั้นไม่ว่าผมจะเจอบททดสอบอะไรผมได้เห็นว่าถ้าผมไม่พยายามมันก็ไม่สามารถที่ประสบความสำเร็จได้เหมือนกับหนังเรื่องนี้ กว่าจะมาเป็นหนังเรื่องนี้ทุกคนพยายามได้แต่สุดท้ายแล้วผลงานที่ออกมาอัลฮัมดุลิลละห์ครับ the best เลยครับสำหรับผม